ประกอบพิธีในการทอดผ้าไตรบังสกุล นะครับและเวลา สิบหกนาฬิกาจะประกอบพิธีการนะครับในการชาปนกิจรวงนะครับหรือเผาหน่อและจะทำการ ชาปนกิจจริงในเวลา สิบเก้านาฬิกาโดยประมาณนะครับดังนั้นจึงขอเรียนเชิญนะครับบรรดาญาติสนิทมิตรสหายและท่านที่เคารพนับถือพร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์ทุกท่านนะครับมาร่วมการประกอบพิธีการชาปนกิจนะครับในช่วงสองเวลาด้วยกันนะครับในเวลา สิบหกนาฬิกานะครับในการเผารวงนะครับและเวลา สิบเก้านาฬิกาพิธีการเผาจริงนะครับ
นั่งแล้ว
ร้อย นะครับก็ขอเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านพร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์ทุกท่านและทุกคนนะครับได้นั่งพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนสักครู่หนึ่งนะครับตามสถานที่นะครับที่ทางคณะเจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้ นะครับกราบนิมนต์พระคุณเจ้าพระเถรานุเถระนะครับตลอดทั้งคณะสงฆ์และสามเณรทุกท่านเลยนะครับกราบนิมนต์นั่งพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับใน นะครับกราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับณด้าน นะครับเต็นท์ด้านหน้า ได้นำเรือนร่างนะครับของท่านอาจารย์ประเวศคงเอียดนะครับประดิษฐานอยู่ณเมรุลอยชั่วคราวนะครับเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับแขกผู้มี
ณวัดบ้านแจ้ง อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับตามกำหนดการในการฌาปนกิจอาจารย์ประเวศคงเอียด ในเวลา สิบสี่นาฬิกา นะครับ เนื่องจากวันนี้พระเดชพระคุณ วัดบ้านแจ้งนะครับ มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่ให้เกียรติเดินมาเดินทางมาวันนี้นะครับได้เข้ามานั่งพักผ่อนนะครับบริเวณที่รับรองที่ทางคณะเจ้าภาพได้เตรียมไว้นะครับ และลำดับต่อไป เนรนะครับได้โปรยทานที่
เดินเดินหาอยู่
หน้าฌาปนสถานนะครับ มีคนเนรทั้งห้าองค์นะครับโปรยทานที่หน้าฌาปนสถานนะครับ และในลำดับถัดไป ทางคณะเจ้าภาพมีความ ในนามของผู้แทน ครอบครัวคงเอียด ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน นะครับที่ท่านได้ยอมร่วมเดินทางมาร่วมไว้อาลัยให้แก่อาจารย์ประเวศคงเอียด ตั้งแต่การบำเพ็ญทักษิณานุปทานในการสวดพระอภิธรรมตั้งแต่ค่ำคืนแรกจนถึงคืนสุดท้าย และ ท่านผู้มีเกียรติที่นำเหรียญมาวางเพื่อแสดงความไว้อาลัยให้แก่ท่านอาจารย์ นะครับในนามผู้แทนนะครับครอบครัวอาจารย์ประเวศคงเอียดขอกราบขอบพระคุณท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับที่ได้เดินทางมาร่วมไว้อาลัยในการจากไป ปกปักรักษาคุ้มครองศิษยานุศิษย์ทุกท่านให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งมาณที่นี้ขอบคุณครับ ไว้ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต ท่านเป็นคนกำหนดวันไหว้ครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ทาง ครูแบบนี้ อาจารย์ปารภว่า ให้เราจัดไหว้ ครูใหญ่หลวงปู่นายในฐานะที่เราอยู่ในสายของหลวงปู่นายอินทสีโล นะครับซึ่งเรา ยังมีหลวงพ่อพิมพ์ ที่เป็นนะครับ ปูชนียบุคคล นะครับเป็นผู้ที่ เหลืออยู่คอยดูแลปกป้องพวกเรา ถึงแม้ว่าเราจะสูญเสียอาจารย์ประเวศ พงษ์เอี่ยมไป นะครับเรายังเหลือหลวงพ่อพิมพ์วัดทุ่งสวรรค์ นะครับซึ่งสำนักอาจารย์อาจารย์ประเวศยัง ลูกศิษย์ของหลวงพ่อลูกศิษย์ของหลวงปู่ถ้าถ้าเขายังมาให้ดูแล นะครับให้ดูแล พวกเขาเหมือนพ่อพ่อยังอยู่นะครับดังนั้นการไหว้ครูประจำปีเพื่อบูชาคุณบูชาครูเรายังทำเหมือน